Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yakkhe bhante.
แม่ก็จะพูด แม่
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ abhipūjayāma. To bhagavatā dhammo arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
ต่อไปก็จะได้ถวายที่ดินนะครับ รูปที่ 3 ขอเชิญพ่อหลวงบุญยก ใจวนาครับ พ่อหลวงบ้านป่าแฝหมู่ 3 ครับ รูปที่ 4 ขอเชิญคุณพ่อเสถียร พงษ์กสอครับ รูปที่ 4 ครับ รูปที่ 5 ขอเชิญคุณแม่พรทิพย์ รัศมีครับ รูปที่ 6 ขอเชิญนางอภิญญา แป้นนอกครับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สายครับ รูปที่ 7 ขอเชิญคุณครูนุชรี นันตาครับ อดีตคุณครูศูนย์ส่งเสริม ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ระดับตำบลโป่งผาครับ อดีตครับ รูปที่ 8 ครับ ขอเชิญคุณครูอัญชลี ชาวลิแสงครับ รูปที่ 9 ขอเชิญครูเกษณี มโนสุดใจครับ เรียนให้ทราบสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้อยากจะให้ท่านผู้เกียรตินั้น
ตางคุณแม่ แม่หลวงกัญญา จันทาพูน เป็นผู้มี โดยมหากุศลอันยิ่งใหญ่ก็คือได้มอบที่ดินให้กับ สกล. ตำบลโป่งผา หรือกศน. เนาะ แต่จริงก็เป็น สกล. เนาะ ซึ่งก็เป็นเนื้อที่ 1 งาน 50 ตารางวา ก็อู้กับท่านเจ้าอาวาสวัดป่าแฝว่า ถ้าเป็นมูลค่า ของการซื้อขายก็บ่ต่ำกว่า 500,000 ซึ่งก็จะหาคนตี้จะมีจิตใจ๋เป๋นกุศลเมตตาอย่างแม่หลวงกัญญา จันทภูนี่หาได้ยากยิ่ง ซึ่งก็เป๋นบุญนำพา หรือบุญตี้มาเกื้อหนุนกั๋น มีตังผู้หื้อและผู้ฮับ แต่ถ้ามีแต่ผู้ฮับ บ่มีผู้หื้อก็บ่สมบูรณ์ ดังนั้นก็มีทั้งผู้หื้อและผู้ฮับ ดังนั้นก็ขอเจริญพรตังอดีตผู้ใหญ่บ้าน ตังป้อหลวงสุชาติ ป้อหลวงอ้าย แล้วก็ป้อหลวงยก แล้วก็คณะศรัทธา พร้อมด้วยป้ออาจ๋ารย์แก่วัด พร้อมด้วยคณะคุณครู กศน. อำเภอแม่สาย พร้อมด้วยนักศึกษา พร้อมด้วยคณะศรัทธาบ้านป่าแฝ ร่วมเป๋นสักขีพยานมอบตี้ดินหื้อกับศูนย์ สกล. โป่งผา ซึ่งผลออกดอกออกผลนั้นก็มาตกตี้อาจ๋ารย์อั่งเปา คือได้ตี้ดิน ได้บ้านใหม่เนาะ ภาษาเฮาก็คือได้บ้านใหม่ ได้ตี้ใหม่ ก็เป๋นเหมือนกับว่าเฮาออกจากครอบครัวใหญ่แล้ว มาตั้งครอบครัวเอง ดังนั้นหน้าตี้ของครูอั่งเปาก็คือหางบประมาณมาก่อสร้างตึกอาคารหื้อมันเหมาะสม หื้อมันเหมาะสมกับสถานการเรียนรู้ สกล. หรือว่า
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ สะระณัง คัจฉามิ สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สาธุ
ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัสสะปิ วิสุทธะสีละทิฏฐิโน นะโม โอมะกะยะระ โอมะกะติตัสสะ ตัสสะ วัตถุตายะสะปิ นะ สุวัตถิ โหตุ สัพพะทา นะโมการัสสะ เตเชนะ วิธิมิ โหมิ เตชะวา กาละมุตตะมัง Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhāmuttamaṃ dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati sitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā disā vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ puttakamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Sabbadaṃ averaṃ asapattaṃ tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamādo akatā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni sohāna
Yo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Dukkaṭaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te
jaya. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ระดับตำบลโป่งผา หรือว่า กศน. ตำบลโป่งผา เพื่อใช้ประโยชน์ในการเรียนการศึกษาต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้าจะได้มอบที่ดินผืนนี้ให้กับผู้มีอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบ เพื่อที่จะได้ดำเนินการในการก่อสร้างต่อไป บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นเป็นการสมควรหรือไม่สมควร หากเป็นการ ไม่เห็นสมควรจงทักท้วงขึ้นอย่าได้เกรงใจ หากว่าเห็นสมควรแล้วไซร้ ขอให้เปล่งสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมๆ กันเทอญ สาธุ
อำเภอแม่สายครับ ได้รับที่ดินเป็นลำดับต่อไปนะครับ จากพระสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์ได้มอบให้คืนนะครับ เพราะว่าที่ดินนี้นะครับ เจ้าภาพได้มอบ
Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale,
เอาเปาไปยืนอยู่หลัง ไปยืนอยู่
Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ,
ยืนซ้อน ยืนซ้อน
Sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ
Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ
Dhammaguṇaṃ buddhassa imasmiṃ ca saṅghaguṇaṃ
sabhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sukho buddhānaṃ.
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ
อาจารย์นั่งไว้ตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวเอาไป จะมีการกับอาจารย์นะครับ
Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso
yathā. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena
เวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สัพพีติโย วินัสสันตุ